นะนี่คือการติดตาม downline ก็จะใส่อาวุธมีกันแล้วยังอาวุธ ใครมีแฟ้มเป็นของตัวเองแล้วบ้าง อุ้ยยังเยอะแยะเลย ใครมีตะกร้าเป็นของตัวเองแล้วบ้าง กลับไปล้างกันใหม่ได้ไหม เออ อ้าวท่านครับวันนี้ถ้าอ้าวทำไมวันนี้เราไปโรงเรียนต้องซื้อสมุดปากกาให้ลูกเห็นไหมอาวุธวันนี้เราจะไปทำงานเราต้องมีรองเท้าเสื้อผ้าใช่ไม่ใช่ แล้วซูเรียนเราต้องมีไหมครับอาวุธแฟ้มตะกร้าสาธิต อ่าเหมือนกันแหละเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากสำเร็จแต่เราไม่มีอาวุธคุณไปมือเปล่าก็กลับมามือเปล่า จุดเริ่มต้นคุณต้องสาธิตก่อนนี่คือเป็นอนุบาลเลยอนุบาลเลยนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นท่านครับให้เราทำงานกับ downline ไประยะหนึ่งอย่าทิ้งนะครับหลายคนหลายคนพอทีมงานเริ่มทำงานเป็นตัดสินใจเป็นเราส่วนใหญ่เราจะปล่อย เรา ไม่มีการ follow ตามหลังไม่ไม่ติดตาม นะแต่สำหรับผมเองผมนะ downline ระยะหนึ่งแล้วผมก็ค่อยๆต่อให้แถวข้างหน้าทั้งหมดเป็น diamond ทั้งหมด ผมก็จะไปสร้าง diamond ข้างล่างต่อ นี่คือแต่ผมเพราะผมจะดูแลสิบสายทำไงให้มี diamond หลายๆชั้นนะนี่คือการทำงานของผมเพราะว่างานนี้เป็นงานซูเรียนกินได้เจ็ดชั้น นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ็ดชั้นนั้นลึกไปอีกมากเจ็ดชั้นที่ผมได้ได้โบนัสจากซูเรียนยังน้อยกว่าชั้นแปดชั้นเก้าชั้นสิบถึงชั้นที่สิบมากกว่ายอดที่ผมกินอยู่อีกนะวันนี้ที่ได้จากซูเรียน นะเพราะฉะนั้นท่านครับ downline ติดตัวเขาเป็น เอส อี เอส เอ็ม Diamond ซี ดี เอ็ม อาร์ จี เอ็ม แล้วเราก็สร้างข้างล่างต่อทำไงสิบสายเป็น เอส อี นะสิบสายเป็น Diamond แล้วเป็น Diamond หลายๆชั้น นะแล้วก็ทำจาก Diamond นะผมเองลูกทีมของผมเป็นตำแหน่ง RCD อาร์ จี เอ็ม เยอะแยะมากมายเลยแต่ผมก็ยังลงไปช่วยข้างล่างทำไมต้องไปสร้างเพราะทำให้สายเหล่านั้นมันแน่นขึ้นถ้าแน่นขึ้นเมื่อไหร่ยอดรวมธุรกิจเยอะโบนัสเราเยอะแล้วเราไม่มีที่สิ้นสุดเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งก่อนนะอย่าอย่ารีบทิ้งเพราะว่าเราจะคือจริงๆถ้าเราทำได้เราก็ทำเถอะยิ่งทำซูเรียนรายได้ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นท่านว่ามีความสุขไหม มีไม่มีเพราะฉะนั้นคนไหนโบนัสเพิ่มขึ้นคนนั้นคิดบวก คนไหนโบนัสลดลงคนนั้นคิดลบที่โบนัสลดลงคือการทำงานน้อยลง แล้วอาจจะทำเหมือนกันแต่อาจจะทำไม่ถูกวิธีก็ต้องเข้ามาเรียนรู้เข้าใจไหมครับ อ่านะ นะแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มถ้าติดตัวเริ่มติดตัวชั้นหนึ่งชั้นสองก็เริ่มทำงานเป็นผมเริ่มปล่อยแต่ผมจะลงไปสร้างคนข้างล่างต่อนี่คือการทำงานของผมนะครับเพราะฉะนั้นผมสร้างข้างล่างต่อ นะมันก็จะทำให้สายงานเราแน่นขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็จะสอนให้ลูกทีมจากหลังจากแบบนี้ก็เริ่มให้เขาจัดประชุมย่อยให้เป็นนะให้เขาขึ้นเวทีให้เป็นนะครับนะเพื่อหวังให้เขาได้เป็นผู้นำในต่อไปนะในรอบในภายภาคหน้านะครับ นะแล้วก็พยายามพาทีมงานของเราเนี่ยมาอยู่ในสายสัมพันธ์แบบนี้นะครับมาอยู่สายสัมพันธ์แบบนี้นะเพราะถ้าลูกทีมของผมผมเนี่ยผมเองผมอยากให้ลูกทีมผมสิบสายทุกเสาร์แรกของเดือนติดท่านประธานทั้งหมดท่านว่าดีไหมครับ แล้วให้ติดห้องประชุมทุกเอเจนซี่เลยทั้งสิบสายท่านว่าดีไหมครับ แล้วถ้าเอาทีมงานของเราทั้งสิบสายมาติดผู้สำเร็จ ท่านว่าดีไม่ดี ตกลงเราจะขนไม่ขน ถ้าไม่ขนเราต้องดูเองแล้วพอเราดูเองผมเชื่อว่าเก่งขนาดไหนก็ไม่ทัน ตกลงจะขนไม่ขน อ่าจำเป็นต้องขนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจในทีมงานของเราว่า downline ของเราสามารถเป็นผู้นำได้ นะให้เขาติดระบบนะให้ติดระบบเพราะว่าเดี๋ยวอาเจนวิลินลักษณ์ก็จะมาคุยระบบว่าแล้วเราจะเอาคนเหล่านี้เข้าสู่ระบบยังไง นะครับเพราะฉะนั้นซูเลียนไม่ได้ยากยากที่สุด ท่านมี ความฝันจริงหรือเปล่าฝันอยากได้เงินอยากได้โบนัสกับซูเลียนจริงหรือเปล่าถ้าท่านอยากได้จริงๆอยากได้โบนัสเยอะจริงๆท่านต้องดูแล downline ของท่านอย่างดี เข้าใจไหมครับแต่วันนี้ถ้าท่านไม่มีความฝัน ฉันคือ อาร์ ที ดี อาร์ ที ดี อาร์ ที ดี แต่ปากมันอาจเป็น อาร์ ที ดี ขอโทษขอโทษพูดพูดแรงกว่านี้คืออยากเป็น อาร์ ที ดี แต่เนื้องานเนื้องานที่ทำคือ เอส อี อ่ะ เข้าใจไหมครับ หลับกันแล้วเหรอครับ เออยังไม่ถึงไหนเลยนะ เอส อี เอส เอ็ม เริ่มหลับกันแล้ว นะหลายคนไม่รู้มีบางสายหลับแล้วเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ท่านยังมีความฝันอยู่ไหมครับ มีไม่มีนะหลังจากนี้ลองเอาตรงนี้ลองไปนั่งดูว่าเออเราลองเริ่มต้นจากตรงนี้หน่อยนะผมเชื่อว่าถ้าท่านเริ่มต้นใจเย็นๆในการดูแลองค์กรในการทีมงานสู่เรียนไม่ใช่งาน ที่ต้องบังคับเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆห้ามใจร้อนถึงแม้เราเราถูกแต่ถ้าลูกทีมบอกว่าผิดเราต้องไม่เป็นไรครับขอโทษนะเราผิดเองโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ อ่ะ ถ้าใครสู้ยกมือขึ้นมา ใจต้องอยู่ในห้องนี้นะแต่ออกไปต้องกลับไปติดตามดูแลเช็คคะแนน ของเราและของทีมงานด้วยโอเคไหมครับแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายเป็นห่วงด้วยนะครับก็ขอนะเอาไปอัพคะแนนอัพคะแนนลูกทีมนะครับแล้วก็ตัวของเราด้วยนะครับอ่ะ ถ้าใครอยากสำเร็จนะต่อไปนี้ต้องดูแลทีมงานเยอะๆดีไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นรักลูกอย่างไรรัก downline นะผมเชื่อถ้าท่านพูดอย่างนี้ได้ท่านสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าท่านยังรักลูกมากกว่า downline ท่านจะไม่สำเร็จเพราะท่านจะอยู่กับลูกนะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะสำเร็จเป็น RCD นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปทุกวันประชุมดึงสิบสายเข้ามาในห้องนี้ดีไหมครับแล้วเอเจนซี่ไหนก็แล้วแต่แล้วอย่าลืมโทรศัพท์ทุกวันต้องทำงานอย่างน้อยวันนี้สิบสายต้องโทรไปไม่ได้ก็ใช้โทรศัพท์ติดตามดูแลการ follow โอเคไหมครับ อ่ะยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาใครยังหลับอยู่บ้าง ลองดูถ้าเพื่อนตัวไหนหลับตะโกนดังๆให้มันตื่นเลยนะบอกเรียกเรียก <laughs> อ่ะโอเคนะครับเอ้า power one เอ้า โอ้ เย้ นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะก็ขออยากถ้าท่านอยากรวยต้องทำซูเลียนเท่านั้นใช่ไม่ใช่นะก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ท่ามกลางบริษัทที่สำเร็จคนที่สำเร็จแล้วทุกท่านในห้องนี้ก็สำเร็จแล้วเจอกันที่ RCD สวัสดีครับ
ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าร้อยคำสอน นี่คืออีกหนึ่งแบบอย่างของผู้สำเร็จที่ใช้ตัวช่วยของการติดตามได้ยอดเยี่ยม RCD ควรคิดแดงคงแก้ว ขอบคุณมากครับผมเอาละครับทุกท่านครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะมีเวิร์กช็อปกิจกรรมว่าการติดตามผลงาน มันช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นจริงไหม